สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหา นำพระ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่อกวี มา เข้ากล้องขยายกำลังสูง ให้กับเพื่อนๆได้ รับชม กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาได้นำมาลงไว้แล้วนะครับ เมื่อ2 เดือนก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรก็ ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ เป็นพระ วรรณะ ออก สี ลายงานะครับ เป็นพระ พิมพ์ใหญ่ อกวี วรรณะของท่านก็จะออกเหมือน งาช้างล่ะครับ พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้ท่านว่าองค์ ช้างเผือกนะครับ องค์นี้ เรา ดูด้านหน้าของท่านนะครับ ทำให้นึกถึงองค์พิมพ์ลุงพุทธนะครับ ก็ไม่อาจจะไปเทียบชั้นของพระองค์ครูได้นะครับ แต่ว่าก็เป็น องค์ที่ออกมาในบล็อกพิมพ์แบบเดียวกันนะครับ เป็นพระที่มี พุทธลักษณะที่ งดงามตามพุทธศิลป์นะครับ เราก็จะเข้าสู่กล้องขยายกำลังสูงให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูด้านข้างก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆมีรอยยุบรอยแยกรอยปาดไป จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังก็ ขอบข้างก็ปริแยกพองามนะครับ ปริแยกเป็นระเบียบพองามนะครับ ไม่ประหนึ่งว่าจงใจให้เกิดขึ้นนะครับ เป็นการเกิดขึ้นของธรรมชาตินะครับเพื่อนๆถ้าเรา ติดตามของครูบาอาจารย์ที่ท่านนำมาลงใน คลิป YouTube ก็เห็นหลายท่านนะครับ ได้นำพระองค์ครู เราก็เลือกดูนะครับเพื่อนๆองค์ไหนที่เราชอบแบบไหนองค์ไหนที่ควรจะเป็น เรา บอกว่าเป็นพระเก่าทันยุคในสมัยของ หลวงปู่ท่านเพียงแค่นี้เราก็อุ่นใจแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะ ตอนนี้ ถ้าใครพูดว่าพระแท้ก็ต้องแท้แบบไหนเราต้องบอกให้ได้นะครับเพื่อนๆถ้าบอกว่าพระไม่แท้แล้วไม่แท้แบบไหน แล้วต้องเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นพระแท้ก็แท้แบบไหน ไม่แท้แบบไหนก็อยู่ที่ว่าคนมองไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า เป็นพระแท้ได้ 100% หรือไม่แท้ได้ 100% ถูกต้องไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นพระ ทันยุค แน่นอนเขามักจะพูดเช่นนั้นนะครับถ้า140 ปีขึ้นก็อยู่ในยุคปลายถ้า160 ปีถึง170 ปีก็เป็นพระยุคต้น เขามักจะเรียกว่าเป็นพระทันยุคนะครับ พวก เซียนพวกที่มีพรรษาการเยอะนะครับ เขาก็มักจะเรียกว่าเป็นพระทันยุค ความหมายของพระทันยุคก็คือเป็นพระแท้ในสมัยเจ้าพระคุณสมเด็จท่านอยู่ยังมีชีวิตนะครับ เพราะเป็นการเลี่ยงบาลีที่จะบอกว่าพระแท้โดยตรง ในการซื้อขายในการเช่าหานะครับเพื่อนๆเหมือนเขาบอกว่าเป็นพระเป็น พิมพ์ที่เขาไม่เล่น ก็ไม่ใช่หมายความว่าพระองค์นั้นพิมพ์นั้นไม่ได้เป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆเพียงแค่ว่าเป็นพิมพ์ที่เขาไม่นิยม ไม่เล่นกันเท่านั้นเองนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ได้พูดคุยกับครูบาอาจารย์มาหลายท่านท่านก็จะให้ความรู้ที่แตกต่างกันนะครับอย่างองค์นี้นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ เนื้อหามวลสารท่านก็จะออกมาทาง ขาวงาช้างนะครับเพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำมาลงกล้องขยายกำลังสูงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเราแยกแยะวิเคราะห์เหตุผลด้วยสติปัญญาของเรานะครับ เราก็จะได้ เห็นพระแล้วเราก็จะได้ มีองค์ความรู้ตามแบบฉบับของเรานะครับเพื่อนๆเราชอบแบบไหนเราก็ศึกษาตามนั้นนะครับ พ่อใหญ่มหานี่ก็ ผ่านมาหลายสำนักนะครับเพื่อนๆศึกษาอบรมมาหลายสำนักเราก็ รู้ว่าพระเป็นแบบไหน นะครับแล้วเราก็สะสมตามนั้นนะครับเราจะได้สบายใจนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำพระ สมเด็จ เรียกว่าเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อ เป็น ออกจาก ขาวงาช้างนะครับเรามาเข้ากล้องขยายแบบ กำลังสูงระยะไกลก่อนนะครับ แล้วก็ขยาย กำลังสูงระยะใกล้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งเหล่านี้เพื่อนๆก็เห็นนะครับผ่านตามาเยอะนะครับ ผ่านตามาเยอะพ่อใหญ่มหาให้เกียรติกับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ เรียกว่า เราพิจารณานะครับ พิจารณาด้วยใจอันแยบคาย โยนิโสมนสิการนะครับ สมเด็จวัดระฆังนี่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านอัญเชิญเทวดาทวยเทพใน 80,000 จักรวาลเนี่ย มา อยู่ในมวลสารแล้วนะครับ อย่างเพื่อนๆดูพระพักตร์ท่านนะครับ ดูพระพักตร์ท่าน เป็นพระ เหมือนกับแช่น้ำมานะครับเพื่อนๆในช่วง1 ปีพุทธศักราช 2416 นะครับ หลังเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้มรณภาพไปได้1 ปีนะครับ พระนครแล้วก็เขตพระนครในสมัยนั้นเกิด อหิวาตกโรคขึ้นนะครับ ผู้คนก็ ล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็เหมือนกับว่ามาเข้าฝันชาวบ้านนะครับ ให้นำพระสมเด็จที่ให้ไปนี่ มาฝนทำยามาแช่น้ำนะครับ จะได้ดื่ม ชโลมร่างกาย ก็ทำตามก็หายจากอหิวาตกโรคนะครับเพื่อนๆก็เป็นสิ่งที่แปลก มหัศจรรย์อยู่เหมือนกันก็มีเรื่องเล่าในตำนานอยู่นะครับเราหาฟังหาอ่านได้นะครับเรื่องอย่างนี้ เราดูนะครับ ดูวันหน้านี่เป็นปูนเปลือกหอย ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ หมายถึงว่าเปลือกหอยที่เอามาเผาบด แล้วก็ ทุบให้ละเอียดบดให้ละเอียดแล้วก็มาผสมลงเป็นมวลสารนะครับ คล้ายกับเนื้อหอยมุกเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เป็นเช่นนั้นนะครับ เราดูเกศนะครับอ่อนช้อยสะบัดพลิ้วไปทางด้านซ้ายเราขวาองค์พระเล็กน้อยนะครับ เป็นการพาดผ่านนะครับ เป็นการพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ เราก็จะเห็นนี่ เม็ดขาวๆเล็กๆนี่คล้ายกับเม็ด พระธาตุนะครับเพื่อนๆเราดูไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะซอกรักแร้ทางด้านขวาเราซ้ายพระยกสูงขึ้นนะครับ เนื้อพระนี่ก็ ยุบย่นหด เป็นคลื่นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ สีวันณะท่านนี่ออกเป็น เนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ริ้วจีวรก็จดที่ข้อศอกนะครับ เรือนรางพาดมาที่หัวเข่านะครับปลายพระบาทก็ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับเพื่อนๆ หัวเข่านี่ก็สโลปลงไปหาพื้นพระด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นคลื่นนะครับ เนื้อใต้พระบาทนี่เป็นคลื่น ลดหลั่นกันลงมาเลยนะครับ ส่วนฐาน เพื่อนๆดูฐานแรกนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้เฝ้ามองและสังเกตนะครับเพื่อนๆหัวเข่ามุมด้านนี้นะครับที่พ่อใหญ่มหาชี้นี่จะสูงใหญ่นะครับ ขึ้นปกติแน่นอนนะครับ จะตรงกันข้ามกันนะครับปลายหมอนท่อนแรกนะครับมุมด้านที่พ่อใหญ่มหาชี้นี่ ก็จะสูงใหญ่อวบขึ้นนะครับ ครูบาอาจารย์บางสำนักท่านก็ชี้ให้ดูสังเกตเช่นนั้นนะครับเนี่ยเพื่อนๆตัดกันเลยนะครับเนี่ย สูงใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เราก็จะเห็นฐานสิงห์เนี่ยตกท้องช้างนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะโยลงตกท้องช้างเห็นขาสิงห์ลำไหลเห็นไหมครับเนี่ย ขาสิงห์ลำไหลสวยงามนะครับ เป็น ศิลปะพุทธศิลป์ ที่เรามองดูชุ่ม ฉ่ำนุ่มนวลตานะครับ เนี่ยฐานสิงห์นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูฐานสิงห์นะครับนี่ เราจะเห็นเหมือนลักษณะเดือยไก่นะครับจด ยาวลงมาจดที่มุมระฆังมุมนี้นะครับ แล้วเรามาดูด้าน หลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังนี่รอยปีแยกนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆรอยปีแยกนะครับ ดูแล้วมันวาวนะครับเพื่อนๆเวลาส่อง เวลาดูองค์จริงจับสัมผัสองค์จริงทั้งก็เป็นเนื้อแห้งแกร่งธรรมดามองไม่มันวาวนะครับแต่พอมาเข้ากล้องนะครับ เข้ากล้องขยายกำลังสูงดูเนื้อด้านในนี่เนื้อมันวาวเลยนะครับ เหมือนชุ่มน้ำเหมือนอุ้มน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเราดู ด้านข้างนะครับเพื่อนๆสมเด็จวัดระฆังด้านข้างหลังปีแยกนะครับ ผิวท่านก็จะเหมือนผิวมะกรูดนะครับเพื่อนๆหรือผิวคางคก ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำอย่างนั้นนะครับ เหมือนกับว่าเป็นผิว มะกรูด ผิวที่เหือดแห้ง เหมือนผิวคางคกนะครับท่านว่าอย่างนั้นนะครับนี่ เราดูนะครับเพื่อนๆ ดูความงาม ดูความงาม ที่เป็นธรรมชาตินะครับ อุ้มน้ำฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับนี่เพื่อนๆเราเห็นเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาตรงนี้นะครับ2 เม็ดนะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆด้านข้างท่านเป็นเช่นไรนะครับ เราดูด้านข้างกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเราดูด้านข้างเราเห็นความฉ่ำ เห็นคราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์แล้วก็เห็นเป็น เนื้อนะครับน้ำมันตังอิ้วผุดขึ้นนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ เราดูใกล้ๆเนี่ยมองดูไม่ใช่เป็นผงแป้งโรยพิมพ์นะครับเพื่อนๆขึ้นตามร่องตามรอยปีแยกนี่เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เห็นไหมครับเราเห็นเม็ดพระธาตุผุดขึ้นเนี่ย เป็นเม็ดหินอ่อนนะครับเพื่อนๆซึ่งก็แปลกนะครับอย่างนี้นะครับ เราดูอีกด้านข้าง ดูครบทุกข้างเลยนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับเนี่ย รอยปีแยกรอยแตกออก ทุกมุมเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับนี่คือ เม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยเม็ดแดงนะครับนี่เม็ดดำนะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุ แล้วเราก็จะเห็นเป็นลักษณะคราบแคลไซต์ผุดขึ้นตามร่องหลุมต่างๆนะครับ เรามาดูขอบข้างนะครับเพื่อนๆขอบข้างด้านบนนะครับ ที่เพื่อนๆดูนี่คือขอบข้างด้านบนนะครับ เนี่ยเราเห็นเป็นลักษณะ การปาดนะครับเนี่ยปาดจากด้านหน้า ไปด้านหลังเราเห็นก้อนมวลสารโยนะครับโยไปตามรูของการปาดนะครับ พระแท้นะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านให้สังเกตนะครับเวลาก้อนมวลสารเนี่ย ปากหลุมก้อนมวลสารเขาจะคมนะครับเพื่อนๆคือก้อนมวลสารก้อนนี้เขายุบลงไปข้างในดังนั้นเนี่ยปากหลุมจะคมนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเป็นไงบ้างครับเนี่ย เราดู นี่คือเม็ดแดงนะครับเนี่ยเม็ดแดง เพื่อนๆดู เม็ดนี้นะครับนี่เม็ดพระธาตุนะครับเม็ดพระธาตุชัดเจนเลยนะครับ คุณพระคุณเจ้าเลยนะครับท่านเกิดขึ้นปรากฏที่ขอบ ฐานพระด้านล่างนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเม็ดหินอ่อนเลยนะครับ แล้วก็เส้นผงพุทธคุณ ดูรอยปีแยกของท่านนะครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดแดงเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เกิดขึ้นปรับรายที่องค์พระนะครับเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงระยะใกล้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราก็ ดูชมด้วยใจอันแยบคายนะครับเพื่อนๆ เรามาดู แบบ ใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้เป็น เรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเรานะครับ แบบระยะใกล้นะครับเพื่อนๆเราดูพระพักตร์ก่อนนะครับ ดูคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณอยู่ในเนื้อพระในรอยปีแยกรอยแตกออกนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะคราบ คล้ายกับ คราบแคลไซต์แล้วก็ ผุดขึ้นในหลุมต่างๆขององค์พระนะครับ เพื่อนๆดูนะครับในสีขาว เม็ดนี้เป็น เม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเนี่ย ที่พ่อใหญ่มหากำลังชี้อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เราก็จะเห็นสีขาวนวลเทา ความฉ่ำของน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่เม็ดพระธาตุนะครับผุดขึ้นในองค์พระแบบ ดูแล้วแปลกมหัศจรรย์นะครับนี่เม็ดแดงนะครับนี่ เม็ดเล็กๆนะครับ เนี่ยเราดู เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับรอยปีแยกรอยแตกนะครับ รอยยุบย่นหดเหี่ยวของเนื้อพระนะครับ เราดู ช่วงแขนนะครับเพื่อนๆช่วงแขนของท่านนี่ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเลยนะครับ เนี่ยหัวเข่าเนี่ยท่านสโลปลงไปหาพื้นพระ ด้านในนะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านแนะนำนะครับ มุมหัวเข่าด้านนี้จะสูงชาจีวรจะเลือนรางจะตัดกันกับ ฐานตัวแรกนะครับเนี่ย มุมด้านนี้ก็จะสูงใหญ่นะครับ ตัดกันอย่างนี้นะครับท่านสังเกตขนาดนั้นเลยนะครับเพื่อนๆพิมพ์ใหญ่นะครับ เราก็จะเห็นนี่ ขาสิงเห็นไหมครับขาสิงลำไรนะครับ ตกท้องช้างนะครับนี่ เรามาดู ฐานหมอนรองสิงนะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับเป็นจ้ำจ้ำเป็นจุดๆนะครับเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำนะครับ เราดู เส้น ซุ้มระฆังนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังท่านเป็นเช่นไรนะครับ ด้านหลัง ในหลุมเทพ หรือในหลุม ที่เราเรียกว่าหลุมดวงจันทร์นะครับ จะมีร่องรอยของคราบแคลไซต์ผุดขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย ที่เราเห็นนี่นะครับ ด้านข้างท่านก็ ปิแยกนะครับ เพื่อนๆดูสิครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ยเม็ดพระธาตุที่พ่อใหญ่มหาชีนะครับ ผุดขึ้นในองค์พระนะครับ รอยปีแยก เกิดขึ้นให้เห็นเลยนะครับเม็ดพระธาตุเรือนราง เห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูสวยงาม เป็นธรรมชาตินะครับ เรียกว่าเป็นพระที่หลุดสายตาเซียนมาว่างั้นเถอะนะครับเพื่อนๆศึกษาสะสมตามตำนานนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับไม่บังอาจที่จะมาสอนบอกเพื่อนๆเพียงแค่ว่า ช่วง work from home ปีที่แล้วมีเวลาอยู่บ้านนานนะครับ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับ ดูคลิปของท่านอาจารย์โจ๊กอาจารย์ณัฐพลเกศสาครนะครับ เกิดแรงบันดาลใจก็เลยนำพระสมเด็จ ที่พ่อใหญ่มหามี60กว่าองค์นะครับพระเกจิอาจารย์อีก30กว่าองค์มีไม่ถึง100องค์นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เลยมาทำช่อง YouTube เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ เดือนธันวาปลายปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ถึง6เดือนเลยนะครับนี่ เกิดแรงบันดาลใจอยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับเพราะเราก็ เช่าหาซื้อพระอย่างเดียวเช่าพระมาอย่างเดียวนะครับ ใช่ก็เช่าถูกใจก็ซื้อหามา พ่อใหญ่มหาไม่ได้ปล่อยพระนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆถามมาว่าราคาเท่าไหร่ เขา เช่าหากันในราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆถามมาพ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเช่าหาในราคาเท่าไหร่เพราะก็ไม่ได้ ปล่อยนะครับมีแต่เช่ามาถ้าถูกใจก็เช่ามานะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับรอยปีแยกรอยแตก สวยงามนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ดูนะครับเพื่อนๆส่วนพวกที่ เพื่อนๆครับคำว่าผิวเขาผิวแห้งนะครับไม่ใช่ผิวเรียบตึงนะครับลักษณะอย่างนี้ มีบุคคลหนึ่งเข้ามาป่วน ใน คลิปพ่อใหญ่มหานะครับ พ่อใหญ่มหาก็กรวดน้ำทำบุญไปให้นะครับเพราะว่าดูแล้วเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะครับเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นนะครับ เข้ามาป่วนอย่างเงี้ยดูความฉ่ำนะครับไม่ใช่ผิวเรียบตึงนะครับท่านบอกว่าผิวไม่เรียบตึง ผิวแห้ง นะครับ ผิวชุ่มฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนื้อพระสมเด็จอย่างเงี้ยปลอมยังไงครับเจ๊ยังไงครับ พอเข้ามาป่วนพ่อใหญ่มหาถามไปเขาก็ไม่ตอบนะครับ เป็นบุคคล ที่ ขาดความอบอุ่นทางครอบครัวนะครับเพื่อนๆ ผิวปริแยกแตกร้าวรานอย่างนี้เขายังบอกว่าผิวไม่เรียบตึง เห็นไหมครับเพื่อนๆ อย่างเงี้ย ผิวอย่างเงี้ย ยุบย่นย่อแยกแตกร้าวรานเป็นจุดเป็นบ่อเป็นหลุมนะครับ ไม่เรียบตึงอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ย ผิวแห้งแกร่งนะครับผิวแห้งแกร่งนะครับ ถามมาก็อธิบายไปแล้วก็ไม่มีคำตอบกลับมานะครับบุคคลเช่นนี้เข้ามาป่วนนะครับ เข้ามา พูดเหมือนคนที่ปัญญาอ่อนคนที่ไม่มีสติปัญญานะครับเพื่อนๆชื่อพิลักษ์หรือชื่อ อะไรสักอย่างนี่แหละครับเพื่อนๆไม่ชื่อว่าเป็น ชื่อจริงเขาหรือเปล่านะครับ พิลักษ์หรืออะไรสักอย่างนี่นะครับ เป็นบุคคลที่แก่กะโหลกกะลานะครับเป็นบุคคลที่ด้อยปัญญาเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นนะครับ ถามมาตอบไปแล้วก็เงียบนะครับไม่อธิบายไม่บอก อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผิวเนี่ยเรายังเห็นเม็ดหยกเล็กๆเห็นอยู่ด้านในอย่างเงี้ย ดูผิวท่านสิครับเพื่อนๆดูอุ้มน้ำฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ น้ำมันตังอิ้วนะครับ ไม่ใช่เป็นพระใหม่นะครับถ้าท่านบอกว่าพระใหม่ท่านต้องอธิบายได้ว่าพระเก่าของท่านเป็นยังไง ลองอธิบายความหมายพระเก่าขึ้นมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกับพระใหม่ที่ท่านพูดถึงเป็นเช่นไรนะครับ ถ้าพระแท้ในมุมของท่านนั้นแท้แบบไหน นะครับอธิบายมา อย่างนี้นะครับ แต่บุคคลเนี้ยเป็นบุคคลที่เข้ามาป่วนทุกคลิปนะครับ เป็นบุคคลที่ไม่มีการศึกษาเป็นบุคคลที่เป็นพาลนะครับบัณฑิตไม่พึงคบคนเช่นนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ รอยปีแยกรอยแตกเห็นไหมครับเป็นจ้ำๆเป็นจุดๆอย่างเงี้ย ชื่อลักษณ์หรือชื่อพิลักษณ์อะไรสักอย่างนี่นะครับ เป็นบุคคลที่อันที่จริงพ่อใหญ่มหาน่ะ รับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ เพราะถามมาตอบไปเขาก็ อธิบายมาโอเคจบนะครับเหตุผล แต่คนนี้ถามมาตอบไปเงียบแล้วก็เข้าไปป่วนทุกคลิปนะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่า อุ้มน้ำฉ่ำน้ำอุ้มน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ปีแยกแตกพระอบพระทอดพระแช่พระเวฟมาเราก็รู้เราก็มองออกนะครับ เราก็เป็นคนที่สะสมศึกษาพระสมเด็จตามตำราอยู่แล้ว เพื่อนๆดูนะครับ บุคคลที่นี้เป็นบุคคลพาลนะครับ เนี่ยดูคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับคราบแคลไซต์ผุดขึ้นในองค์พระอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ